สวัสดีครับ TeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับครับผม วันนี้เป็นวันอังคารที่ 9 กรกฎาคมครับ 2567 ครับโอ้ได้นอนหลับเต็มๆนะ 2 วันนะ <laughs> แบบหลับเต็มๆมาก กลับมา ถึงทักประมาณ 4 ทุ่มกว่า ปฏิบัติภารกิจนู่นนี่นั่นก็ได้ตียาวๆเลยนะครับ ถือว่าเป็นการฟื้นฟูสมรรถภาพเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ฟื้นฟูร่างกาย <laughs> ให้แบบเรียกความสดชื่นหน่อยนะครับ เพราะว่า มาฟุตบอลก็มาหนักหนักหน่วงเหลือเกินนะหนักหน่วงมากๆนะครับแล้วก็ทำให้ร่างกายรู้สึกแต่ว่าผมมีตัวช่วย <laughs> เม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์แหมหาเรื่องโยงเข้าขายของจนได้ นะผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากเมล็ดองุ่นแดงครับ ไม่มีสารตกค้างไม่มีการตกตะกอนแดงสิ้นครับฟู่ลงกับน้ำเลยนะทำให้ร่างกายแข็งแรงเติมความสดชื่นครับช่วยปรับสภาพความสมดุลของร่างกายดูแลอวัยวะภายในยืดอายุการใช้งานของอวัยวะภายในของท่านโอ้โหประสับสรรพคุณเพียบนะ1หลอด20เม็ดครับ620บาทส่งทั่วไทยนะครับเม็ดฟูแดงแรงฤทธิ์นี่ สนใจจัดได้ในเช้านี้ก็เป็นน้ำเย็นเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ด้วยแก้วที่ทรงพลังมาก ชื่นใจ นะก่อนจะไปพูดถึง รอบรองนะครับเซมิไฟนอล สเปนจะฟัดกับฝรั่งเศสนะตราไก่จะเจอกับวัวกระทิงคืนนี้เดี๋ยวตี 2ค่อยว่ากันเอามาอัปเดตกันเกี่ยวกับเรื่องการซื้อขายของ Arsenal ก่อนนะครับเรื่องของริคาโดคาราฟิโอลี่ก็ตอนนี้ไปพักร้อนอยู่มาลดีฟนะอยู่มาลดีฟนะครับ รอให้เจ้าตัวเสร็จจากการพักร้อนก่อนน่าจะเป็นประมาณทัก 18 19 พักร้อนจบเดี๋ยวว่ากันแว่วๆว่ามาถึงอาจจะเซอร์ไพรส์เลยนะครับเพราะนั้นผมจะหยุดเรื่องของริคาโดไว้นะตอนนี้ก่อนนะเพราะว่าให้น้องไปพักร้อนให้สบายใจนะครับเดี๋ยวกลับมาเจอศึกหนักเผลอๆตัวเองไปมาลดีฟเสร็จมาถึง มีข่าวดีและอาจจะบินไปอเมริกาเลยก็ได้ก็เดี๋ยวว่ากัน <laughs> นะประมาณนี้ เอาในไลน์อีกคนหนึ่งก่อนที่มีข่าวที่เราน่าสนใจตอนนี้นะครับ ก็ ไม่ว่ามาตอนนี้เรามีความสนใจใน เนื่องจากว่าตอนนี้ดาวิดไลย่า เป็นผู้เล่นของ Arsenal เราอย่างเป็นทางการแล้วนะผู้รักษาประตูก็เลยทำให้แอรอนแรมเดลอาจจะต้องย้ายทีม นะครับอาจจะต้องย้ายทีมเพื่อที่จะให้ตัวเองได้ลงเล่น จบบอลยูโรเสร็จปุ๊บบอลโลกก็รออยู่ใช่ไหมครับเนี่ยบอลยูโรจบแล้วเนี่ยเดี๋ยวบอลโลกอีก2ปีแป๊บแป๊บแป๊บก็รออยู่เพราะนั้น ถ้ายังเป็นตัวสำรองอยู่ก็อาจจะมีผลในเรื่องของการติดทีมชาตินะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้เนี่ยอังกฤษจะไปได้ขนาดไหนแล้วก็ กาเรต เซาเกตจะยังอยู่หรือเปล่านะครับแต่ว่าด้วยหนทางถ้าเผื่อ ตัวของไอรอนแรมเดลยังอยู่กับ Arsenal โอกาสที่จะลงเล่นนะก็ต้องยอมรับตรงๆนะผู้รักษาประตูนะการเป็นมือสองเนี่ย ยากที่จะได้ลงสนามนะครับก็เลยทำให้มีข่าวว่าไอรอนแรมเดลอาจจะต้องย้ายทีม Arsenal ก็เลยจะต้องหาผู้รักษาประตูสำรอง มาไว้ตอนนี้มีข่าวว่าสนใจตัวของแดเนียลเบลลี่นะครับประตูสำรองของวูฟแฮมตัน นะครับซึ่งไอ้เจ้าเบลลี่เนี่ยเคยเป็นเด็กเยาวชนมาก่อนนะในช่วงของปี 2000 น่ะ นะแล้วก็ก่อนที่จะ และไอ้เจ้าหนูคนนี้เมื่อก่อนมันไม่ได้เล่นประตูนะมันเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟ ไปไปมาไงไม่รู้นะแล้วก็ตอนนี้ก็เล่นเป็นตัวสำรองอายุประมาณ30กว่าปีแล้วนะครับตอนนี้เหลือสัญญากับวูฟอยู่ ถึงปีหน้าปี 2025 แล้วก็มี option ต่อ ก็เลยมีความรู้สึกว่า Arsenal อยากจะได้มาเป็นเอาตัวประสบการณ์มาเป็นตัวสำรองอันนี้เป็นข่าวก่อนนะเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะครับเพราะว่าตัวเบลลี่เองเขาก็มี พูดว่าไงอ่ะมีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลมาเยอะเหมือนกันอันนี้คือหน้าตาเขา นะครับวัย30แล้วนะเอามาเป็นอะไรเอามาเป็นตัว support แหละ นะในกรณีที่ว่าไอรอนแรมเดลอาจจะไม่อยู่จริงซึ่งดูแล้วอาจจะไม่อยู่อย่างนั้นจริงๆนะครับ ในการที่ จะเอาเกี่ยวผู้รักษาประตูเนี่ยพี่มิเกลต้าให้สิทธิ์โค้ชประตูนะโค้ชประตูก็คือตัวของอินากิกาน่านะครับซึ่งเป็นผู้โค้ชผู้รักษาประตูของเราเนี่ย มีส่วนร่วมในการที่จะสอดส่องอยากได้ใครประมาณนี้เพราะว่าประตูเองเขาก็มองกันออกนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องยอมรับว่า ถึงแม้ว่าอายุจะประมาณ30แต่การเป็นที่ ตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยยิ่งเก๋ายิ่งเก่ยิ่งเก่ง ยิ่งเก๋ายิ่งแก่ยิ่งเก่งเอาประมาณนี้ดีกว่านะยิ่งหนึบยิ่งมีประสบการณ์มากเพราะนั้นก็อาจจะเป็นอีกช้อยหนึ่งที่เราอาจจะได้ตัวมาและก็ถ้าเผื่อได้มาจริงๆก็เป็นไปได้ว่าอารอนแรมเดลอาจจะไม่อยู่นะก็คงจะประมาณนี้นะครับในขณะที่ทางจูเวนตุสม้าลายครับกำลังจับตามองการเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งของยาคุบคิวิออแล้วก็จับตามองในลายของริคาโด ว่าถ้าเผื่อริคาโดมาเนี่ยโอกาสที่ยาคุบคิวิออเนี่ยอาจจะต้อง ย้ายทีมนะครับเพราะนั้นตอนนี้ตัวของจูเวนตุสก็พยายาม กำลังจับตามองอยู่นะแล้วก็ อาจจะยืมก่อนไหมหรือว่าอาจจะมี option ซื้อขายเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะตัว แหมถ้าเผื่อจุ๊บได้ยาคุปไปผมว่าก็โอเคนะเพราะยาคุปก็อยู่ในช่วงของกำลัง พัฒนานะครับอาจจะยืมไปก่อนไหมหรือว่าไงไว้เดี๋ยวต้องแล้วแต่กันอีกทีนึงนะครับอีกคนนึงที่ไปแน่นอน นะเมื่อกี้ข่าวที่เราจะ สนใจตัวของ ประตูนะก็คือพี่เดวิดออนสตีนที่ยืนยันนะครับต้องบอกกันนะว่าเป็นข่าวจากพี่เดวิดออนสตีนนะเพราะว่า และอย่างหนึ่งความสำคัญของผู้รักษาประตูคนนี้ก็คือเขาเป็นผู้เล่น homegrown ด้วย แล้วก็ เป็นผู้นำนะเป็นผู้นำจริงๆเพราะนั้นตัวเดวิดออนสตีนก็บอกเลยบอกว่า มีความเป็นไปได้เลยที่ Arsenal จะต้องการนะครับอีกคนหนึ่งที่ไปแล้วแน่นอนแต่ไปแบบยืมตัวนะ ไปแบบยืมตัวนะครับก็คือแซมเบอร์อัลเบิร์ตแซมบี้โรกองก้านะครับตอนนี้ปิดดิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ย้ายทีมแบบยืมตัวนะจ๊ะพี่น้อง ย้ายทีมแบบยืมตัวและมีออปชั่นซื้อขาดหลังจากจบฤดูกาล แซมบี้โรกองก้าสามารถที่บรรลุข้อตกลงครับ กับสโมสรเซบีย่าใน ลาลิกาของสเปนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับด้วยเงื่อนไขการ ยืมตัวบวกออปชั่นซื้อขาด นะเมื่อ ออปชั่นซื้อขาดเมื่อทำเขาเรียกว่าอะไร ตรงตามความต้องการของทั้งสองนะเช่นอาจจะเล่นกี่นัดพาทีมไปได้ถึงแชมป์พาทีมไปได้ถึงบอลยุโรปอะไรประมาณนี้นี่เป็นเงื่อนไขนะด้วยการตรงเงื่อนไขตรงประการหลายๆประการแล้วก็อาจจะเป็นว่าเล่นครบกี่นัดอะไรประมาณนี้นะครับเซบีย่าจะจ่ายค่ายืม อาจจะจ่ายค่าตัวหลังจากที่จบการแข่งขันเนี่ยประมาณ15ล้านยูโรตอนนี้ค่าตัวแซมบี้นะตอนแรกอะ ตัวของเซบีย่าอยากจะจ่ายแค่8แต่ว่า Arsenal ดึงไว้ก่อนนะก็ได้ค่าตัวอยู่ประมาณ15ล้านแต่ว่าค่ายืมเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับยังไม่แน่ใจเพียงแต่ว่าตอนนี้ปิดดิว โลกองก้าไปสเปนแล้วแน่นอนนะครับก็เป็นอีกหนึ่งที่อีกคนหนึ่งที่ ตำแหน่งที่จะสู้ในทีมก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหานิดหน่อยสำหรับซัมบี้โลกองก้านะไม่สามารถที่จะไปได้สุดกับ Arsenal จริงๆก็ต้องอวยพรให้น้องมันโชคดีนะครับแล้วก็ได้ทีมเล่น นะได้ไปโลดเล่นในเซบีย่าด้วยก็ถือว่า โอเคนะผมก็ว่าโอเคนะเป็นจบดีล win-win ด้วยกันทั้งสองฝ่ายเลยทีเดียวนะครับเพราะนั้นก็อันนี้เป็นสองคนที่ เรามีข่าวของเราที่กำลังจะเดินทางออกนะครับส่วนเข้าเนี่ยมีอีกคนหนึ่งโผล่ขึ้นมาอีกคนหนึ่งที่จะต้องไปแหมไอ้คนนี้เราก็ลุ้นนะ เราก็ลุ้นว่าเฮ้ยแหมไหนๆเรียกตัวกลับมาแล้วเนี่ยดันขึ้นชุดใหญ่แม่งเลยแต่ว่าคงดูแล้วอาจจะ ไปไม่สุดนะสำหรับไปไม่สุดสำหรับตัวของ มิก้าบาเลตนะครับที่ตกลงไป ย้ายตัวย้ายทีมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจ้าหนูศูนย์หน้าเดนมาร์กที่เคยเชียร์ล่ำๆเชียร์กันตลอดจำได้เปล่านี่คนนี้ ที่ยืมตัวแล้วยืมตัวเล่านะครับท้ายสุดแล้วเนี่ยสตวมกราสของออสเตรียตกลงที่จะซื้อ นะตัวของไมก้าบาเลตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัวไม่ต้องดราม่านะ <laughs> อาจจะถูกไปหน่อยแต่ว่าดาวรุ่งเนี่ยอยู่ที่4ล้านปอนด์นะก็ ทำไงได้อะนะก็ในเมื่อไปไม่ได้ไม่สุดอะนะครับไปได้ไม่สุดไปได้ไม่เป็นไปตามที่ต้องการทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นทั้ง ตัวของไมก้าหรือแม้ ตัวของอาร์เซนอลเองแล้วก็ดูแลการันตีแล้วก็อาจจะไม่ได้เป็นตัวจริงก็เลยทำให้ win-win จบด้วยการย้ายทีมนะครับก็ไมก้าบาเลตก็จะย้ายไปร่วมทีมสตวมกราซของออสเตรเลียเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะค่าตัว4ล้านปอนด์ก็ win-win อีกเหมือนกันแหละนะก็และอย่างหนึ่งไอ้เจ้าน้องมันก็ได้ไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับเพราะว่าตัวสตวมกราซก็ผ่านเข้ารอบไป เล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกด้วยเหมือนกันนะก็โชคดี <laughs> ไปไม่สุดอุตส่าห์จะดันแล้วนะ <laughs> แต่มันไปไม่สุดก็ทำไงได้นะก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เรื่องของเรื่องอีกทีนึงอีกคนนึงก็คือ เรามีข่าวกับ สารพัดประโยชน์เลยนักเตะคนนี้เป็นนักเตะสารพัดประโยชน์ของทีมชาติตุรกีซึ่ง ในการเล่น ให้กับสโมสรเฟเนบาเช่ก็ถือว่าเก่งนะครับแล้วก็ล่าสุดโชว์ฟอร์มให้กับตุรกีลงทุกนัดทุกนาทีเลยในยูฟ่ายูโร 2024 เนี่ยนะครับก็คือเฟอร์ดี้คาดิโอกลูชื่อตอนนี้แม่งอ่านยากกันมากเลย <laughs> ริคาโดคาราฟิโอลี่แล้วก็มาเป็นเฟอร์ดี้คาดิโอกลูนะครับดาวเตะสารพัดประโยชน์ของทีมชาติตุรกีนะที่เขาบอกเลยบอกว่าแม่งเล่นได้หลายตำแหน่งมากมาย เข้าไปดูโปรไฟล์นะครับ เข้าไปดูไฟล์มันเล่นได้หมดเลยนะ หน้ายันหลัง ตัวกลางก็เล่นได้มิดฟิลด์แล้วก็ ตัว กองหลังก็เล่นได้แบ็กซ้ายก็เล่นได้เอากับเขาที่นะครับ <coughs> ขออนุญาต แล้วมีข่าวว่าแมตช์ล่าสุดที่เตะรอบสุดท้ายอ่ะในรอบ8ทีมเนี่ย Arsenal ส่งแมวมองไปดูแล้วด้วย ส่งแมวมองไปดูด้วยเพราะนั้นก็ เดี๋ยวลองตามดูแล้วกันหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับเป็นหน้าตาใช้ได้โอเคนะช่วงนี้ เน้นหน้าตาด้วยนะเนี่ย <laughs> มาทรงนี้ นะผมยาวๆปกคอหน่อยนะแล้วก็ดูแบบทรงแบบ หมาดูเหมือนกับบุรุษเทพนิยายแห่งกรีก <laughs> ประมาณนี้นะมีเคราหน่อยแล้วก็แหมผมสยายสยายแหมอันนี้ช่วงนี้พี่ตาเราเน้นทรงนี้จริงๆนะเล่นได้ดีนะครับแล้วค่าตัวอยู่ที่ประมาณ21ล้าน 21 ล้าน ปอนด์นะ21 ล้านปอนด์21 ล้านยูโรเพราะว่า ย้ายมาจากไนเมเกนในฮอลแลนด์แล้วครับแล้วก็เพิ่งมาสู่เฟอร์เนบาเช่มาอยู่เฟอร์เนบาเช่ได้ หลายปีอยู่แล้วนะ มาอยู่เฟอร์เนบาเช่ตั้งแต่ปี 2018 นะแล้วตอนนี้ ค่าตัวอายุยังน้อยด้วยอยู่แค่24เอง นะอายุ24ขวบนะครับก็โอ้โหผมว่าก็ รู้แล้วแต่ <laughs> อันนี้ถึงบอกเลยนะไม่มีค้านแม่อะไรทั้งสิ้นถ้าคุณมองแล้วคุณอาจจะเห็นแววอะไรขึ้นมาก็แล้วแต่ <laughs> เอามาได้ก็เอานะก็เลยทำให้ทั้งยาคุปแล้วก็ตัวของโอเล็กซานเดอร์ชินโกถ้าเราได้ทั้งสองคนนี้มานะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งคาราฟิโอลี่แล้วตัวของคาดิโอกลูเนี่ยก็อาจจะทำให้โอเล็กซานเดอร์ชินโกรวมถึงยาคุปคิวออาจจะต้องขยับขยายก็เป็นวิถีทางนะก็คงประมาณนี้สำหรับ ข่าวความเคลื่อนไหวนะครับแน่ๆคือแน่ๆเนี่ย Arsenal นะครับ เตรียมนะครับที่จะพร้อมซีซั่น เรียกนักเตะแล้วนะครับตอนนี้ใครตกรอบอะไรทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างก็ คนที่ตกรอบไปก็พักตอนนี้ที่จะเหลือที่อยู่ในทัวร์นาเมนต์ก็คือวิลเลียมซาลิบาดาวิดลายาและก็ในลายของพิคาดิกันไลท์มีบุกโยซาก้าแล้วก็ตัวของแอรอนแรมเดลวันนี้นะครับวันนี้ไม่ซาลิบาก็ตัวของดาวิดลายาจะต้องกลับ <laughs> วันโอ้ไม่กลับดิวะเอ๊ะมันมีแมตช์ชิงที่3ด้วยใช่ป่ะยังคงยังไม่กลับอ่ะ นะก็คงจะต้องอยู่ยาวๆไป พี่เมโกต้าครับเตรียมเรียกนักเตะ ที่ออกไปพักผ่อนพักร้อนไม่ว่าจะเป็นตัวจริงตัวสำรองกันเนี่ยกลับเข้าค่ายที่โชบาเรียลตี้เทรนนิ่งครับในวันที่15กรกฎาคมนี้ก็คือในอีก week หน้านี้เอง นะ week หน้านี้เองครับเพื่อเตรียม ทีมเพื่อจะไปฝึกซ้อมและเดินทางไปสหรัฐอเมริกานะโปรแกรม pre-season ของ Arsenal มีประมาณนี้นะครับวันอาทิตย์ที่28เอาเวลาเมืองไทยนะวันอาทิตย์ที่28เนี่ย 7 โมงเช้าหน่อยเตะกับแมนยูที่อเมริกาเตะตามสปอนเซอร์ด้วยแหละนะแล้วก็คงเป็นการลองของแหมอยากเจอจริงๆนะเจอแมนยู 7 โมงนะครับวันพฤหัสนะครับเจอกับลิเวอร์พูล 6 โมงครึ่ง นะเพราะไปเตะที่อเมริกาเนี่ยมันต้องเวลาเช้าๆอยู่แล้วแหละนะประมาณ 6 โมงครึ่งหลังจากนั้นครับแต่ผมไม่แน่ใจว่ามีโปรแกรมเพิ่มไหมที่อเมริกานะตอนนี้นะแต่ว่าล่าสุดที่เป็นทางการตอนนี้มีอยู่แค่2แมตช์นะหลังจากนั้นจะมาเตะที่เอมิเรต ในศึกเอมิเรตครับเจอลิเวอร์คูเซ่นแล้วก็เจอของโอลิมปิกลียงมีข่าวแว่วๆมาอาจจะเตะกับบอร์นมัธแมตช์หนึ่งแต่ว่ายังไม่ยืนยันนะเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย เราเหลืออีกประมาณสักอีกไม่กี่วันแล้ววันนี้วันที่9แล้วเนี่ยเหลืออีกแค่1 week สุดท้ายนะครับในการที่นักเตะ Arsenal ทั้งหลายที่ ไปพักร้อนอะไรต่างๆคงจะต้องรีบกลับมายกเว้น คนที่ มีทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆก็คงจะได้พักร้อนเพิ่มแต่ว่าคงจะกลับมาประมาณสัก20กว่าๆนะเพื่อที่จะขึ้นเครื่องแล้วก็ไปอเมริกาเลยนะครับเราจะเตะแมตช์แรก28เพราะฉะนั้นเนี่ย รวมทีมที่โชบา15คิดว่าประมาณ20กว่าๆคงจะบินนะ คนที่ได้รับการพักร้อนเพิ่มก็คงจะกลับมาร่วมทีมประมาณสัก20กว่าๆก่อนที่อย่างนั้นนะครับมาลุ้นกันด้วยนักเตะใหม่จะเข้าไปร่วมทีม pre-season กับเราด้วยเลยหรือเปล่านะก็คงจะประมาณนี้นะครับมาถึงรอบรองชนะเลิศครับฟุตบอลยูฟ่ายูโร 2024 ครับที่เยอรมันเป็นเจ้าภาพเหลือ4ทีมสุดท้ายแล้วนะครับและตอนนี้ จำได้ไหมมาตอนที่ ก่อนที่จะแข่งอ่ะทีมออปป้าเขาจัดโอกาสที่แต่ทีมใดที่จะเป็นแชมป์ตอนนั้นเป็นอังกฤษใช่ไหมอังกฤษเป็น เต็งหนึ่งเลยแล้วก็มาเป็นฝรั่งเศสแล้วก็มาเป็นสเปนใช่ไหมแล้วก็เยอรมันเยอรมันแล้วก็มาสเปนนะครับแต่ตอนนี้ล่าสุดตัวออปป้าเนี่ยได้กลับมาปรับอีกครั้งหนึ่งละ ปรับอีกครั้งละโอกาสที่ทีมที่จะคว้าแชมป์ตอนนี้นะครับอยู่ที่ 30.4% จาก4ทีมนะก็คือสเปนแซงดุงขึ้นมาเลยนะครับในขณะที่อีกทีมหนึ่งที่เป็นโอกาสที่จะได้คว้าแชมป์อยู่ที่ 29.9% ก็คือฝรั่งเศส ออปป้ามองว่าคืนนี้สเปนจะเจอกับฝรั่งเศสคิดว่าสเปนจะผ่านฝรั่งเศสโอ้โหคิดดูแล้วกันนะครับและอันดับ3ครับที่มีโอกาสที่จะคว้าแชมป์อยู่ที่ 22.8% ก็คือทีมของจูดเบลลิงแฮมหรือทีมของพี่กานิต พี่โบโกโยซาก้าของเรานั่นเองครับทีมชาติสิงโตคำรามอังกฤษนะแล้วก็โอกาสที่จะคว้าแชมป์อันดับที่4ก็คือฮอลแลนด์ครับอัศวินสีส้มอยู่ที่ 16.8% ออปป้ามองว่าสเปนจะผ่าน ฝรั่งเศสและอังกฤษจะผ่านฮอลแลนด์ และอังกฤษจะผ่านฮอลแลนด์นะครับแล้วมองอย่างนี้เขามองว่าสเปนมีโอกาสคว้าแชมป์มากเลยเพราะนั้นเดี๋ยวก็มาดูกันที่หน้างานนะครับค่ำคืนนี้ตี 2อดนอนกันอีกแล้วแต่ผมบอกเลยนะว่าถ้าท่านเป็นแฟนฟุตบอลจริงๆแมตช์นี้ไม่ควรพลาดเพราะว่าเทคนิค แท็กติก ผู้เล่นระบบการเล่นอะไรต่างๆนะคืนนี้ท่านจะได้รับอรรถรสแบบเต็มๆแน่นะเพราะสเปนเองครับ ฉับไวรวดเร็วคิดเร็วทำเร็วแล้วก็แม่นยำนะขณะที่ฝรั่งเศสได้ความเก๋านะพูดตรงๆเลยตอนนี้ฝรั่งเศสได้ความเก๋า นะความเก๋าแล้วก็ค่อยเล่นระบบเซตเป็นทีมได้มีความเก๋ามากแต่ว่า จะพูดว่าไงดีความคมความเฉียบคมตอนนี้รู้สึกมันหายไปจะมาแมตช์นี้หรือเปล่านะประธานเป้จะสวม ฮีโร่อีกหรือเปล่ามาท้ายๆอีกหรือเปล่าก็ต้องมาตามดูมาเจอกับทีมฟอร์มแรงอย่างสเปนครับเพราะนั้นก็ ผมว่าพลาดไม่ได้คู่นี้นะตั้งแต่ผมจำความได้ <laughs> จำความได้นะเขาอาจจะโลมรันพันตูมาแต่ว่าคู่นี้เท่าที่ผม ได้สัมผัสเกมครั้งแรกๆกันเลยก็คือปี 1984 คือ ฟุตบอลยูโรที่ฝรั่งเศสเป็นเจ้าภาพแล้วฝรั่งเศสหลุดเข้าไปชิงกับสเปนนั่นแหละคือแมตช์ที่ผมได้เห็นที่เขาเตะกันแบบเป็น major tournament อย่างเป็นทางการนะก็คือแมตช์นั้นแหละที่มิเชล พลาตินี สู้กับสเปนนะภาพตอนนั้นสเปนมีใครอ่ะสเปนถ้าผมจำได้นะตอนนั้นประตูก็เป็นอาคา อะไรวะอานา <laughs> ไม่ใช่อนาคอนด้านะ อะไรวะประตูโคด้าอะไรสักอย่างนี่แหละ ซึ่งเป็นประตูที่เก่งมากๆดังนั้นก็เป็น พวกกอนซาเลสอะไรที่เป็นแบบตัวเก่าๆเก่าๆแต่ว่าตอนนั้นสเปนก็หลุดเข้ามา ชิงกับฝรั่งเศสได้แต่ฝรั่งเศสก็ชนะไปครับหลังจากนั้นสเปนก็ เปลี่ยนถ่ายยุคเลยนะแล้วก็มีพวกมีลาอูขึ้นมามีอันโตนีซูบาเลต้าขึ้นมานะมีหลายคนนะครับที่ไปลุยบอลโลกปี 86 นะแล้วก็ ไปอีกหลายๆทัวร์นาเมนต์ก็ถือว่าสเปนก็พลิกฟื้นขึ้นมาโดยเฉพาะในทศวรรษปี 2000 2000 นิดๆเนี่ยเป็นปีทองของสเปนจริงๆครับ ตัวของเอเนสตา ชาบี้ เฮอร์นันเดสนะ มอเรนสเตสนะครับตัวของ หลายๆทีมเลยแล้วก็ประตูก็มีอิเคคาซิยาสครับ คาเลสปูโยโอ้โห โคตรคมนะแล้วก็มีศูนย์หน้าของลิเวอร์พูลชื่ออะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ <laughs> นั่นนะครับก็เลยทำให้สเปนกลับมายิ่งใหญ่แล้วก็เบียดกันกับฝรั่งเศสนะช่วงนั้นนะช่วงหลังสเปนกับฝรั่งเศสถือว่าได้เบียดกันมากผลงานล่าสุดนี้ก็ถือว่าแบบ คือใช้คำว่าอะไรดีอะสูสีดูดีมากๆสำหรับ ผลงานหลายๆครั้งที่เจอกันมาช่วงล่าสุดเนี้ยนะครับเอางี้ ผมไม่มองแล้วกันผมมองว่าแมตช์เนี้ยจะเป็นแมตช์ที่สนุกและเป็นแมตช์ที่พวกเราคงจะต้องตามแล้วก็ ดูการเชื่อจริงกันไม่น่าจะยิงกันขาด นะครับเผลอๆอาจจะต้องไปยิงจุดโทษกันด้วยแล้วก็ดูแล้วกันว่า ใครที่จะเหนือกว่า ทางออปต้าบอกว่าสเปนนะครับแต่ว่าตัวผมนะ ผมยังคงมีความรู้สึกว่า ไอ้ประธานเป้มันชอบแมตช์แบบนี้ ชอบแมตช์ชี้เป็นชี้ตายแบบนี้แล้วก็เงียบเงียบเงียบไปทั้งทัวร์นาเมนต์นะ เดี๋ยวพอมาถึงผมมีความรู้สึกว่าไอ้พี่เป้จะฉายแมตช์นี้ว่ะ เพราะฉะนั้น ตามความคิดผมว่าตัวของฝรั่งเศสน่าจะผ่านสเปนไปแบบวุดวิดวุดวิดนะ ความเชื่อของตัวเองนะไม่ชี้นำไม่อะไรทั้งสิ้นไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะพี่น้องบอกก่อนนะครับเนี่ยเอาเป็นแบบเชียร์แบบสนุกสนุกละกันก็คงประมาณนี้นะก็เดี๋ยวตี 2ไปว่ากันอีกทีหนึ่งแล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ค่อยมาสรุปกันแล้วก็มาพูดถึงคู่อีกคู่หนึ่งอังกฤษกับฮอลแลนด์ คู่นี้ก็ใบเบื่อใบเมากันเช่นกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับTeeHuay Channel Arsenal แฟนคลับด้วยครับวันนี้ก็ เหมือนเดิมครบรอบ2ปีแล้วนะที่ผมเริ่มทำช่องเดือนสิงหาเริ่มทำช่องเดือนสิงหาลาออกจากงาน ออกมาก็ครบแล้ววันนี้2ปีพอดีที่ตัดสินใจลาออกจากงานแล้วมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบมาเปิดธุรกิจส่วนตัวเองมาทำช่องครบ2ปีพอดีไวมากๆนะก็ไงก็กลับขอบคุณพี่น้องจริงที่ยังไงช่วยสนับสนุน ช่องTeeHuayกันมาตลอดนะครับบางท่านก็อยู่ตั้งแต่ซีซั่น1เลยจนเราซีซั่น3แล้วนะครับก็กลับขอบคุณจริงๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่องTeeHuayด้วยกันบรรยากาศ ยูโรกำลังจะหมดไปนะครับโคปาเดอเมริกาเรายิ่งห่างๆเลยยิ่งบราซิลตกรอบไปแล้วยิ่งห่างหายเลยนะก็เดี๋ยวบรรยากาศในการที่ Arsenal เราจะกลับเข้ามาอีกแล้วดังนั้นก็ช่วยกลับมาเป็นกำลังใจกับTeeHuayกันด้วยใคร ที่สะดวกก็สนับสนุนนะสินค้าประจำช่องครับเป็นฟูแดงแรงฤทธิ์ครับ620 บาทส่งทั่วไทยนะประมาณนี้วันนี้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุขครับเดินทางไปไหนด้วยความปลอดภัยฝากส่งกำลังใจให้กับพี่น้องเจ้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ตาม3จังหวัดชายแดนภาคใต้และทั่วประเทศและที่สำคัญ ไม่ใช่อย่างงู้นอย่างนี้นะ พื้นที่ผืนแผ่นดินไทย เราห่วงทุกตารางนิ้วครับยังไงช่องTeeHuayขออนุญาตเป็นเซฟทับลานอีกหนึ่งช่องละกันนะครับสมบัติของชาติผืนแผ่นดินไทยของชาติอย่าไปให้ใครมาย่ำยีง่ายๆนะครับขออนุญาตเป็นเซฟทับลานด้วยนะไม่เกี่ยวกับเรื่องการเมืองนะแต่ในสิ่งที่ถูกต้องผมว่าผืนป่าก็ควรจะเป็นของผืนป่าของประเทศไทยนะครับเซฟทับลานนะ ไม่ดราม่านะ คุณสุดยอดอยู่แล้วครับเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับผมสวัสดีครับ